มาแล้วนะคะ มาแล้ววันนี้ มาไลฟ์สดเป็นวันที่สามนะคะ ตั้งหัวข้อว่าการตลาดออนไลน์คืออะไรนะคะ ต้องขออนุญาตถือไมค์นิดนึงนะคะ เพราะว่าสองวันนั้นนะคือไลฟ์เสร็จแล้วก็เอาคลิปไปลง YouTube อะเหมือนเสียงมันไม่ค่อยดังนะคะ อาจจะเป็นที่พูด แบบไกลไมค์นะมันก็เลยมันก็เลยแบบเออเสียงมันก็แบบห่างๆแบบเหมือนเบามากเลยนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยปรับปรุงใหม่ ผ่านไลฟ์นี้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นิ้งก็มี วิชาความรู้มีข้อมูลดีๆ ข้อมูลเจ๋งๆนะคะ มาแชร์กันเนาะวันนี้ศึกษาเรื่องการตลาดออนไลน์นะคะ ในโลกนี้ ก็มี เก้าหลักที่จะมาแชร์ ทั้งใน YouTube ทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาชมใน YouTube นะคะ แล้วก็ทางเพจ Innovative Business นะคะ ก็ถ้าใครที่มาติดฟังผ่าน YouTube นะคะ ก็เข้ามาดูติดตามเพจได้นะคะ ที่เพจ Innovative Business นะคะ ก็นิ้งก็จะสรุปข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับโลกยุคใหม่ เกี่ยวกับการตลาดนะคะ เป็นเป็นข้อมูลที่เป็นช่องทางหรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นออนไลน์อะไรเงี้ย มาให้เพื่อนๆฟังผ่านไลฟ์สดนะคะ ทาง Facebook เนาะ ก็ วันนี้ก็ร้อน จะจะสังเกตว่ามี background นะคะ เป็นเป็นดนตรีคลาสสิกนะ <laughs> วันนี้มาแบบมีลูกเล่นแปลกใหม่นะคะ แล้วก็มีหมวกด้วย โอเค นะคะ ก็ มาพูดถึง หลักการตลาดออนไลน์นะคะ หลักการตลาดออนไลน์ในโลกนี้นะคะ นิ้งก็ไปทำการศึกษามาและรวบรวมหลักการมาได้เก้าข้อที่จะมานำเสนอในวันนี้นะคะ การตลาดออนไลน์คืออะไรนะคะ การตลาดออนไลน์ก็คือ เอ่อ คอนเซปต์ง่ายๆนะคะ ของการตลาดก็คือว่าคนเราเนี่ย จะซื้อของนะคะ ที่เรารู้จัก นะ ถ้าเราไม่รู้จักเราก็ไม่ซื้อใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเราไปซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ย อ่า เราก็จะหยิบสินค้าที่เรารู้จักนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นขนมแบบขบเคี้ยวอย่างเงี้ย เราก็จะรู้จักเลเทสโต้ใช่ไหมคะ สองเจ้าเนี่ยจะเป็นที่ที่รู้จักดี เพราะว่าเขาทำการตลาดมาดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางผ่านทีวีที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ เขาก็ ใช้พรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ยาย่าณเดชน์อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงเขานะคะ แต่ว่ายกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังว่า โอเค ก็คือเราอ่ะจะรู้จักแบรนด์ไอ้ มันฝรั่งทอดกรอบอบกรอบอันเนี้ยก็คือเลกับเทสโต้นะคะ ก็มีสองเจ้าที่แข่งกันอยู่อ่ะเราก็จะหยิบใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอ สินค้ามันฝรั่งทอดแบรนด์ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่เราไม่คุ้นชินเราไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ซื้อใช่ไหมคะ เราก็จะไม่หยิบไปจ่ายเงินเด็ดขาด นี่แหละค่ะ หลักการตลาดง่ายๆก็คือการทำสินค้าหรือการทำบริการให้คนรู้จักนะคะอ่า ยิ่งคนรู้จักเราเยอะ ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะมีความสนิทสนม จะมีความแบบซื้อสินค้าเรามากขึ้นนะคะ ก็เปรียบโลกการตลาดยุคเก่านะคะ ในโลกอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะมีทำโรงงานขึ้นมาใช่ไหมคะ ผลิตสินค้า แล้วก็ เป็นยุคอุตสาหกรรมนะคะ เน้นเน้นเน้นเรื่องการผลิตนะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตสินค้าเช่น เครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ น้ำตาล น้ำมัน อะไรอย่างเงี้ย น้ำปลา รสดี อะไรเงี้ย ก็ผลิตออกมานะคะ ผลิตออกมาเยอะๆเยอะๆ แล้วก็หาช่องทางการจัดจำหน่าย หาช่องทางการขายนะคะ เรียกว่าการตลาดนะ ซึ่งวิธีการขายในโลกยุคอุตสาหกรรมนะคะ เขาก็จะนิยมนำไปฝากตามร้าน ฝากตามเซเว่น ฝากตาม Family Mart ร้านสะดวกซื้อ หรือว่าเอาขึ้นห้างนะคะ ก็เป็นช่องทางการตลาด หรือว่า อาจจะขายตรงนะคะ <laughs> แล้วแต่วิธีการนะคะ แล้วก็ ทำให้คนรู้จักผ่าน การโฆษณาทางทีวีนะคะ ทางสื่อต่างๆนะคะ เพราะว่าคนในยุคก่อนเนี่ย ก็จะดูทีวีกันเยอะนะคะ ก็ติดละคร ก็จะใช้คนดังใช้ดาราเนี่ยมา มาถือสินค้าโชว์นะคะ ให้ ให้สินค้าเป็นที่รู้จัก เช่นจะโฆษณาแบบผ้าอนามัยอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะแบบว่าเลือกดาราที่เป็น เป็นที่รู้จักของกลุ่มเป้าหมาย เช่น เช่น อ่ะ ช่วงนี้แบบเขาฮิต กระแสแบบน้องเต้ยอะไรเงี้ย น้องแต้วอะไรเงี้ย ก็จะใช้เต้ยใช้แต้วเนี่ยนะคะ มา มา มาถือสินค้ามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เพื่อทำให้ ให้คนรู้จักสินค้าผ้าอนามัยเนาะ ที่เขาต้องการที่จะโปรโมทหรือโฆษณานะคะ เมื่อคนรู้จัก อ่า ก็จะมีการ การซื้อขายการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าการตลาดหลักง่ายๆก็คือทำให้คนรู้จัก ทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จัก และที่นิยมก็คือนิยม ทำผ่านการจ้างดารา จ้างพรีเซนเตอร์นะคะ คือก็ต้องบอกเลยว่า วิธีการทำให้คนรู้จักเนี่ยก็ต้องต้องกระจายสินค้าไปโฆษณาตามสื่อต่างๆนะคะ ก็เท่าเท่าที่เคยมีมาเนี่ยก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นนิตยสารบ้าง เป็นทีวี เป็นภาพยนตร์นะคะ แต่ว่าในยุคใหม่นี้นะคะ ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาแบบ มีหลายช่องทาง ทุกคนก็มีสื่อในมือของตัวเองนะคะ ก็สื่อมันก็กระจัดกระจาย มันก็ไม่รวมตัว ไม่ไม่มี authority เหมือนเดิมเนาะ คนก็นิยมทำการตลาดกัน โดยการ ผ่านช่องทางต่างๆ บางคนเนี่ยก็ทำการตลาดเอง ก็คือโปรโมตตัวเองนะคะ ก็คือออกมาไลฟ์สด ออกมาทำออนไลน์นี่แหละเนาะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จัก ก็จะต้องเป็นที่โดดเด่นนะคะ ก็ก็จะต้องเป็นคนดังอะ ถึงถึงจะมีคนรู้จักนะคะ นี่ก็คือคอนเซ็ปต์ เรื่องของการตลาดทำให้คนรู้จักสินค้าหรือบริการเนาะ เอ่อแต่ว่า มันจะมีหลักที่สองนะคะของเรื่องการตลาดก็คือเอ่อเรื่องการตลาดเนี่ยก็จะมีกระบวนการนะคะที่หลายๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียน เอ็ม บี เอ มาหรือหรือเรียนหลักสูตรแบบมาในมหาวิทยาลัยนะคะก็คือจะต้องสร้างความรับรู้อะไรเงี้ยอ่าก็จะมีเหมือน อ่าเหมือนโฆษณาบ่อยๆอะไรต้องโฆษณากี่ครั้งกี่วินาทีนะคะก็ก็เป็นต้นนะคะก็คือยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็สิ่งที่นิยมกันมากๆ และก็ก็ยังก็ยังเห็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าในแนวโน้มในอนาคตเนี่ย ก็จะลดน้อยลง แล้วก็ต้องเตรียมตัวไว้นะคะ ใครที่ทำอาชีพดารา ใครที่ทำอาชีพเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ การจ้างก็จะลดลงนะคะ อาชีพดาราก็จะถูก disrupt นะคะอ่าสมมติเรามีเรามีสินค้าอย่างหนึ่ง เราผลิตออกมาแล้วนะคะคนคนที่ทำธุรกิจ คนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย เขาก็จะนึกถึงว่าเวลาจะขายของอย่างหนึ่งก็ต้องมี ของก่อนสมมติว่าขายครีมขายสบู่อย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเออเวลาที่จะขายอะไรสักอย่างต้องมีสินค้าก่อนนะคะก็ต้องไปจ้างโรงงานอุตสาหกรรมผู้ผลิตเนี่ยผลิตสินค้านะคะอ่ะผลิตครีมนะพอผลิตครีมออกมาแล้วนะคะก็ไปจ้างดารามาถืออ่าอ่าเช่นอาจจะจ้างแบบใบ อะไรเงี้ยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย คนที่มาดูใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะก็จะรู้อยู่แล้วว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ย เขาหน้าตาดีอยู่แล้วเออเขาหน้าแบบหน้าใสอยู่แล้วนะคะก็ไม่แปลกนะคะที่ ที่ที่ผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วคนเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาหน้าตาดีอยู่แล้วมันไม่ได้ใบใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยไม่ได้หน้าตาดีเพราะว่าใช้ครีมที่ที่เราไปจ้างให้ให้เขามาโฆษณานะคะแต่ว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยหน้าตาดีเพราะว่าเขาเกิดมาหน้าตาดีเขามีบุคลิกดีอยู่แล้วเขาถึงทำอาชีพดารานะคะ อ่าการตลาดยุคเก่าก็คือต้องจ้างพรีเซนเตอร์ต้องจ้างคนดังมาถือสินค้าให้นะคะเราก็จะเห็น ทั่วไปตามทีวีเนาะ อ่า แต่ว่าในการตลาดออนไลน์ยุคใหม่นะคะจะเน้นที่ความเป็นเพื่อนจะเน้นที่แบบ เอ่อความ real ความแบบ ความยังไงล่ะความ ความใกล้ชิดนะคะเพื่อนซื้อเพื่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่ามันน่าเชื่อถือกว่าลองสังเกตนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเล่น Facebook เนาะเวลาที่แบบว่ามีเพื่อนคนนึงเพื่อนสาวคนนึงเนี่ยหน้าตาดีขึ้นเนี่ย หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ย ใช้อะไรไปทำอะไรมาทำไมดูดีทำไมหน้าตาดีขึ้นนะคะถ้าเพื่อนคนนั้นทำครีมมาขายก็อาจจะโฆษณาว่าเออฉันเปลี่ยนไปฉันดูดีฉันขาวเพราะฉันใช้ครีมมันนี้นะเธอเอาไปใช้สิมันก็คือกระบวนการบอกต่อคือกระบวนการทำการตลาดแบบเพื่อนถึงเพื่อนเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยติดตามกันบ่อยๆเขาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะเห็นแบบวิวัฒนาการว่าเฮ้ยจากเดิมเนี่ยหน้าตาดำๆนะอะไรแบบนี้หน้าเป็นสิวเขลอะแต่ตอนนี้ใช้ใช้ครีมใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็เป็นเป็นการตลาดแบบใหม่ก็คือเพื่อน คุยกับเพื่อนนะคะซึ่ง คนก็จะนิยมทำการตลาดแบบแบบเรียลๆแบบเป็นกันเองนะคะให้รู้สึกว่าเออคุยกันง่ายซื้อขายกันคล่องมีความมีความเป็นตัวตนของคนนั้นจริงๆติดตามคนนั้นจริงๆเพราะตัวตนของคนนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ ข้อที่สามนะคะสำหรับใครที่ต้องการมีสินค้าอยู่แล้วหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นผู้ประกอบการนะคะก็แนะนำว่าการที่จะเข้ามาทำการตลาดออนไลน์ในยุคใหม่หรือว่าจะจะเคยเคยมีสินค้าหรือบริการนะคะจะเอามาขาย ก็คือจะต้องจะต้องวิธีการทำการตลาดยุคใหม่จะต้องเอาปัญหาของลูกค้านะคะเป็นตัวตั้งก็คือต้องสำรวจตลาดก่อนว่าลูกค้าเนี่ยในในยุคใหม่เนี่ยมีปัญหาหรือความต้องการอะไรที่ที่เราจะในในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยจะเอาสินค้าหรือบริการเนี่ย ไปบริการไป ไปแบบ ไปแก้ปัญหาให้เขาได้ไปสร้างคุณค่าให้เขาได้ไปทำให้ชีวิตเขาสะดวกสบายขึ้นหรือดีขึ้นนะคะนี่ก็เป็นโจทย์เป็นความท้าทายที่ที่คนทำการตลาดยุคใหม่จะต้องตอบสนองผู้บริโภคเนาะ คือจะบอกง่ายๆสรุปง่ายๆว่าการปรับตัวในการตลาดยุคใหม่นะคะก็มีไอเดียเสนอว่า คือ คือคนที่เข้ามาติดตามคนที่เข้ามาฟังเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าคุณน่ะ แก้ปัญหาให้เขาได้ยังไง ถ้าเกิด อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเขามาฟังอ่ะอย่างเช่นมาฟัง คนคนหนึ่งไลฟ์สดมาฟังแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแล้วแบบเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรมันเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่เขา เขาไม่สามารถเอาความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้เขาก็จะไม่มาติดตามนะคะซึ่งมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วอ่ะอย่างเช่นนิ้งเนี่ยออกมาสรุปข้อมูลออกมาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันนะคะจากที่นิ้งไปศึกษามาที่นิ้งไปอ่านมาไปค้นคว้ามานะแล้วก็มาฝึกไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาดูบ้างหนึ่งคนสองคนสามคนแล้วแต่จำนวนเข้าเข้าออกออกนะคะคนก็ก็คือแบบ คนที่เข้ามาดูแบบแบบน่ะเขาก็ต้องเขาก็เขาลงทุนเรื่องของเวลาที่เข้ามาดูนิ้งเขาก็ต้องได้ประโยชน์อะไรกลับไปนะคะ ถ้าดังนั้นเขาก็คงไม่ไปเสียเวลามาดูนิ้งเด็ดขาดเนาะดังนั้นก็ต้องเป็นคนที่ สนใจในเรื่องเดียวกันนะคะที่เขาจะมารับเอาข้อมูลนี้ไปก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ แล้วก็ เมื่อกี้พูดถึงว่าการปรับตัวในการตลาดการทำการตลาดยุคใหม่นะคะจะต้องเอาปัญหาของลูกค้าเนี่ยเป็นตัวตั้งเอาความต้องการของลูกค้าเป็นตัวตั้งว่าเขาอะต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรนะคะแล้วก็ทำแผนตลาดทำแผนการตลาดนะคะก็คือสร้างสินค้าหรือบริการเนี่ย มาบริการลูกค้ามาแก้ปัญหาลูกค้านะคะ และ หลายคนนะคะก็คือเหมือนอาจจะมีแบบ มีวิธีการทำการตลาดแบบง่ายๆก็คือออกมาไลฟ์สดขายของนะคะ ออกมาแบบว่า โชว์ความเป็นตัวตนโชว์ความจริงใจนะคะเพราะว่ายุคใหม่เนี่ยคนเนี่ยเขาจะ connect กับคนมากกว่าองค์กรนะคะเพราะว่าเข้าถึงกันมากกว่าแล้วก็คือก็เห็นหน้ากันชัดๆอะเห็นกันทุกวันแล้วก็จะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะก็นี่ก็ก็คือวิธีการตลาดวิธีทำการตลาดยุคใหม่ก็คือออกมาไลฟ์สดขายของนะแล้วก็ออกมาสร้างคอนเทนต์ออกมาทำคอนเทนต์ให้ประโยชน์คนนะคะเช่นอยากจะขาย ขาย ผักออร์แกนิกนะคะก็ต้องออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับผักออร์แกนิกนะคะว่าแบบ การกินผักออร์แกนิกเนี่ยมันมันให้ประโยชน์กับคนกินมันเป็นประโยชน์กับคนกินยังไงบ้างนะคะก็คือทำคอนเทนต์ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ว่า ทำไมเราต้องกินผักออร์แกนิกนะคะนี่ก็ก็คือวิธีการทำการตลาดยุคใหม่ก็คือ ก็คือว่าจะต้องแบบ ต้องต้องให้สาระก่อนอ่าก่อนที่ก่อนที่จะแบบ ก่อนที่จะแบบว่าโปรโมทอะไรคุณต้องให้คุณค่าให้คนเข้ามาติดตามให้คนเข้ามาดูก่อนนะคะ แล้วก็ ข้อแปด นะวิธีการทำคอนเทนต์เนี่ยจะต้องมุ่งเน้นไปที่การให้ประโยชน์และให้คุณค่าคนนะคะ แล้วก็จะมีการเช็ค engagement เช็คผลลัพธ์อะไรเงี้ยผ่านยอด ยอดอ ของยอดแชร์ยอดไลค์ยอดเข้ามาดูอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ ก็ก็คือก็คือสำหรับประสบการณ์ของนิ้งนะเกี่ยวกับการตลาดเนี่ย นิ้งก็มีประสบการณ์คือ ด้วยด้วยด้วยความที่เป็นคนที่ทำงานด้านกฎหมายนะคะก็จะมีเพื่อนมาถามเวลาเพื่อนจะเปิดธุรกิจใหม่ก็เราก็เคยคุยกันนะว่าจะไปจดทะเบียนบริษัทยังไงอ่าไปจดทะเบียนบริษัทยังไง เอ่อก็ต้องบอกไว้เลยว่า mindset การทำธุรกิจที่ที่ไม่ได้ศึกษาการตลาดมาก่อนนะคะคนก็จะนิยมว่าเฮ้ยต้องไปสั่งผลิตสินค้าก่อนแล้วก็ไปจดทะเบียนบริษัทตามขั้นตอนนะคะแล้วก็ค่อยมาประชาสัมพันธ์ค่อยเอาของมาขายนะค่อยมาโปรโมทซึ่งถ้าทำอย่างนั้นนะคะถ้าถ้าของมันโปรโมทไม่ออกหรือว่าขายไม่ออกมันก็จะทำให้แบบสินค้าเนี่ยคือล้นล้นสต็อกนะคะก็คือว่าขายไม่ออกก็คือต้องบางทีก็ทุนจมนะคะสินค้าแบบกองอยู่เต็มเลยแต่ขายขายไม่ได้ขายไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะแบบให้ข้อมูลให้สาระว่าแบบ การที่แบบจะจดทะเบียนพาณิชย์จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเนี่ยก็เคยเคยมีคนมาถามนะว่ามีหลายคนที่จะเริ่มเข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆว่าจะต้องไปจดทะเบียนก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> พอไปศึกษาในรายละเอียดเนี่ยไอ้ที่จดภาษีไอ้ที่จดทะเบียนบริษัทอะวัตถุประสงค์หรือความมุ่งหมายของของเรื่องนี้ของกฎหมายเขาดีไซน์มาสำหรับคนที่มีรายได้รายได้เกิน อ่าที่บุคคลธรรมดาทั่วไปมีนะคะแล้วพอมีรายได้เยอะๆเนี่ยก็ต้องรัฐก็ต้องสร้างกลไกขึ้นมาเก็บภาษี ต้อง ไปจดอ่ะรอให้มีรายได้ก่อนรอให้มีเงินถึงเกณฑ์ก่อนแล้วค่อยไปจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะคะถ้าเงินยังไม่มาอย่าเพิ่งไปจดเพราะว่าถ้าในวงการกฎหมายแนะนำเลยนะว่าถ้าต้องไปจ้างทนายไปเสียค่าจดคุณก็จะได้ชื่อบริษัทได้โน่นนี่ซึ่งซึ่งอัตราค่าจดทะเบียนค่าทำบริษัทค่าแบบจองชื่ออะไรเงี้ยเขาจะคิดในเรท ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น อ่า ห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าเป็น law firm หรือว่า บริษัทใหญ่ๆหรือว่าเขาจะชาร์จแพงๆเขาก็อาจจะชาร์จเกินกว่านี้นะคะแต่ rate ทั่วไปก็คือ ห้าพัน บาทต่อบริษัทนะคะในการจดชื่อบริษัทอ่ะถ้าคุณคิดดูนะว่าของก็ยังก็ยังขายไม่ได้เลยอ่ะลงทุนไปแล้วสั่งผลิต เราจะมาจดทะเบียนบริษัทลงทุนไปอีก ห้าพัน บาทนะทั้งๆที่ของยังขายไม่ได้นะคะแนะนำว่า เอ่อถ้าเกิดใครที่ อยากออกมาแบบ อยากออกมาแบบว่า ขายของอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ออกมาแบบไลฟ์สดก่อนมีออเดอร์ก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยเอาไปทำดูการตลาดก่อนดูตลาดก่อนว่าตลาดมีความต้องการสินค้าและบริการเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็ จบแล้วเก้าข้อสรุปอีกทีนะคะก็คือว่าหลักการตลาดในโลกเนี่ยเก้าข้อหลักๆก็คือหนึ่ง วิธีการทำการตลาดก็คือทำสินค้าให้เป็นที่รู้จักนะคะวิธีที่สองก็คือสร้างความรับรู้ความคุ้นเคย ระหว่างลูกค้ากับแบรนด์นะคะแล้วก็ ข้อที่สามก็คือเน้นเน้นที่ที่การ ให้ให้คุณค่าอะไรกับลูกค้านะคะในการที่จะแบบว่า สื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจให้ได้ว่าการที่ซื้อสินค้าเราไปมันจะช่วยอะไรเขาได้บ้างนะคะแล้วก็การตลาดยุคใหม่เนี่ยถ้าจะหาฐานตลาดหาฐานลูกค้านะคะจะต้องเอาปัญหาหรือเอาความต้องการของลูกค้าเป็นตัวตั้งแล้วก็ สร้างผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือว่าสร้างคุณค่าในตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้ามาตอบโจทย์ลูกค้านะคะแล้วก็ข้อห้าเนี่ย เอาความต้องการของลูกค้ามามาวางกลยุทธ์การตลาดมาสร้างแผนการตลาดนะคะ แล้วก็ขายผ่านการไลฟ์สดเนาะแล้วก็ข้อเจ็ดนะคะ คือถ้าถ้าใครที่ทำองค์กรเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ให้ตั้งทีม marketing ที่แบบมาทำเรื่องการตลาดนี้โดยเฉพาะนะคะแล้วก็ข้อแปดคนนิยมทำกันก็คือสร้างคอนเทนต์สร้างเนื้อหา Content is king นะคะสร้างเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องนั้นๆนะคะเนื้อหาเนี่ยมันต้องมีลักษณะให้คุณค่ามากพอที่คนจะกดไลค์ให้ให้ให้คนเนี่ยเข้ามาดูนะคะแล้วก็ข้อเก้านึกถึงวิธีที่จะ ให้คุณค่ากับลูกค้านึกถึงกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าก่อน ให้ข้อมูลลูกค้าก่อนนะคะก่อนที่จะก่อนที่จะขายของก่อนที่จะจดทะเบียนบริษัทนะนี่ก็คือเก้าหลักการตลาดในโลกนี้นะคะที่นิ้งศึกษามาแล้วก็นำมาสรุปให้ ในในไลฟ์สดนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะมาชมไลฟ์สดนี้ แล้วก็สวัสดีขอบคุณทุกคนที่ ตามเข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ถ้านิ้งมีข้อมูลดีๆ มีข้อมูลเจ๋งๆ ที่นิ้งไปอ่านและไปศึกษามาจะนำมาแชร์อีก ในไลฟ์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ